สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวหมกไก่หม้อหุงข้าวอย่างง่ายด้วยกันนะครับ ส่วนประกอบก็มี ผงทำข้าวหมกไก่โลโบ 1 ซอง ผมใช้ข้าวสาร วันนี้ผมใช้ 2 ถ้วยครับ น่องไก่ พอดีผมมี 2 น่องก็เลยเอา 2 น่องนี้มาทำ แล้วก็ หม้อหุงข้าวนะครับ ผมใส่ข้าวสารไปเลย 2 ถ้วย ก็ซาวข้าวนะครับ ปกติเวลาเราหุงข้าว เราใส่กี่ถ้วยตวงเราก็จะ ใส่ตาม ขีด บอกจากหม้อหุงข้าวนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำข้าวหมกไก่จากหม้อหุงข้าวหรือข้าวมันไก่จากหม้อหุงข้าวเนี่ยถ้าใส่น้ำตามขีดเข้าไปข้าวมันจะเละ ข้าวมันจะบานนะครับ ก็ควรที่จะใส่น้ำให้น้อยต่ำกว่าขีดนิดนึง ทีนี้ผมก็ใส่น้ำ เข้าไปที่2ขีด พอผมใส่2ถ้วยตวง อันนี้2ขีดพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออกหน่อยนึง ครับมันจะต่ำกว่าขีดอยู่หน่อยนึง ทีนี้เราก็ ใส่ผง ทำข้าวหมกไก่ ซึ่ง 1ซองจะมี 2ห่อเล็กนะครับ เราใช้แค่2น่องเราก็ ใช้แค่ซองเล็ก1ซองพอดี ตามด้วยน่องไก่ ผมมีอยู่2น่องก็ใส่ไป2น่อง วาง กลับด้านกันหน่อยมันจะได้ พอดี ก็ พยายามวางน่องไก่ให้มัน ติดก้นหม้อข้าวหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปหุง ครับเมื่อเช็ดหม้อหุงข้าวดีแล้วเราก็เอามาหุง เมื่อข้าวหุงเสร็จแล้วนะครับเรามาเปิดหม้อหุงข้าวกันดู โอเค เราก็จะได้ข้าวหมกไก่ที่ สวยเหลืองและหอม เรามาจัดจานทานกันนะครับ ครับหลังจากจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมรับประทาน ส่วนน้ำจิ้มนี่ผมใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดขวด เอาเพื่อความสะดวกรวดเร็ว อาจจะรสชาติไม่เหมือนน้ำจิ้ม ข้าวหมกไก่แต่ว่าโอเคใช้ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ